สวัสดีครับ วันนี้มาดูการแกะ ฝาหลังนะครับของ vivo v สาม max นะครับ ค่อนข้างจะแกะยากนิดนึงนะครับผม อุปกรณ์นะครับที่งัดนะครับ ไขควงสี่แฉกนะครับ อันดับแรกนะครับ งัดฝาด้านด้านบนนะครับผมจะมีอยู่ด้านบนและด้านล่างนะครับ งัดออกเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ นี่ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็มีนะครับ จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ โอเค อันดับที่สองนะครับ ขันน็อตนะครับสองตัวนะครับ ซ้ายกับขวาอยู่ด้านล่างนะครับ ต่อไปนะครับ งัดตัวด้านบนนะครับ ขึ้นนิดนึงนะครับ กรอบ ตัวเลนนะครับผมเลนกล้องนะครับ จะติดกับฝาหลังนะครับ งัดขึ้นนิดนึงนะครับผม ดันขึ้นด้านบนนะครับ สองนิ้วนะครับ ช่วยกันนะครับ ดันขึ้นด้านบนนะครับ ตัวนี้ระวังสายแพรด้วยนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ โอเค ตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผม บอร์ดนะครับ ตัวนี้ลำโพงนะครับ แบตนะครับ แต่แต่จะเปลี่ยนนะครับผม มาดูการใส่นะครับพี่ เหมือนเดิมนะครับ จะมีเขี้ยวนะครับ เขี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับผม ให้เข้ากับตรงนี้นะครับ วางลงไปนะครับ ดันนะครับ ดันลงนะครับ ข้าวล็อกกันหมดแล้วนะครับ ขันน็อตใส่ที่เดิมเลยครับ ใส่เหมือนเดิมครับผม จะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ใส่เขี้ยวลงก่อนนะครับ จะมีล็อกนะครับผม แล้วกดลงไปเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ มีเขี้ยวนะครับ กดเขี้ยวลงก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ เรียบร้อยนะครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ